ลุย ลุยลุยลุย ต้องมาเริ่มทำใหม่โอ้เมื่อเช้าไม่ได้เปิดหน้า ตะวันออกอ่ะใช่เหรอ จังหวัดอะไรอะพี่ ผมก็อยู่ตะวันออกอะไปน้ำตกครับอ๋อ เอาว่ะ เที่ยวธรรมชาติผมอยากไปมากนะพวกแบบแนวธรรมชาติตอนนี้ แต่เดี๋ยวผมว่า อาจจะไปเริ่มแบบออกไปเที่ยวเดือน6แล้วแบบว่าออกไปกับเพื่อนนะ นครนายกอ๋อนครนายก เฮ้ยแต่นครนายกที่เที่ยวเยอะอยู่นะ แต่มัน ใหญ่อะใช้คำว่ามันใหญ่อะนครนายกนี่น้ำตกเยอะอยู่น้ำตกดีมากเลยใช่ อาจจะเล่นมุกอะไรนะกินแต่คอหมูย่างกูว่าแล้ว ครับอร่อยเลยครับน้ำตกคอหมูย่างแม่งเลย น้ำตกคอหมูย่างนี่อร่อยจริงครับแม่ง งอพรจากฟ้าข้อมึงอุตส่าห์ดักไว้นะมา ลุย
安らかに。
พรจากฟ้าข้อหนึ่งได้ ขอเธอกลับมาอย่าให้ได้รักใคร ฉันเพียงแต่20 ปีที่แกรักเธอจะทำจะไปแต่จะเจอที่ดาบก็ให้รักฉันตอนตอนตื่นนอนแต่เช้าเวลา9:00 น.ถึงทุกที ฮึบ มานี่มานี่ อะไรการชงให้คนอื่นเล่นมุกก็จบถือเป็นบุญกุศลใช่เหรอเป็นบุญกุศลเลยเหรอ อุ้ย โดนทีตายนะเมื่อกี้ ไปอยู่ไหน ใจจะให้ใครและฉันจะอยู่อย่างไร ขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้ ขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใคร ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน ตีเพิ่มเลือดกันตีเพิ่มเลือดกัน มา คัมมอนทำโชว์เคส
ご安心を。踊りなさい。
มา หา YouTube ไม่ใช่ได้จริงอะเทคแรกเทค เอาจริงเมื่อกี้ก็หนึ่งเทคแต่ว่าเมื่อกี้ไม่ได้เปิดกล้องลืม <laughs> เมื่อกี้ลืมเปิดกล้องเลยต้องมาอัดใหม่
安らかに。
รักจะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้
行こう。
ฮึบ มานี่
散らまく惜しみ。風の
ฮึบ
風の行く先を。
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคเรียบร้อยมา ห้องนี้แหละ ห้องแห่งความจริง
雪を前。
ฮึบ
深海の加護。はっ、行きました。はっ、やっ、はっ。
วิ
ご助力を。
ฮึบ
神里流、遠目踊りなさい。
เจอกัน
行きましょう。
โอ้โห โอเค โอ้ย เจ็บ เจ็บนะเพื่อน อันนี้
騒乱の憩い。
อันนี้ ขอเก็บเอจี้หน่อย เก็บเอจี้หน่อย ปึ๊บ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอเก็บ energy นะ
手強いですね。
โอ้ย กูขอเก็บ energy หน่อยได้ไหมอ่ะเพื่อน
ご安心を。
เออ ขอเก็บ energy หน่อยได้เปล่า ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับโอเคเรียบร้อย มา ฮะ ไปทำ superconduct เมื่อวานใช้เดียวหน้าบินยังง่าย หมายถึงอะไรเมื่อวานอะ เมื่อวานรอแล้วเดียวหน้ามันทีเดียวตายเมื่อกี้เมื่อวานอะ แม่งเอ้ยวันเทคกู
神里流。水遊。風の雲の行くごと。風の行く先風の赴く
นั่นดิทำไมผมวัดยากนั่นนะงงไหม
総流水泳。
งงเหมือนกันอะหาให้ผลไม่ได้เมื่อวานอะ บั๊กแหละ มันไม่ได้เป็นที่ผมอะเมื่อวานอะแน่ๆรู้แค่ว่ามันไม่ใช่ผมอะ ไม่ได้ผิดที่ฝั่งผมอะรู้แค่นั้นแหละ
もみち散らまく。よっと。三尺の秋水。舞せい、そこだ。よっ。風の雲の行くごと。風よ。剣影よ。神里流。水遊。
ปึ๊บ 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 โอเคเรียบร้อยสวัสดีคุณนัทครับสวัสดีครับ ไม่ยากหรอกไอ้ดีหนุ่มมันเก่งเกินไปไว้หนึ่งยังเก่งเลยขายดีดีกว่ามันตายง่ายเกินเบื่อเฮ้ย ขิงเฉยจู เหลือเชื่อจูขิงว่ะ
騒乱の憩い。
เธอไม่รู้ เธอไม่รู้ ถามเข้าไปฉันก็พูดไม่ค่อยออกรู้แต่ว่าที่เขาบอก
あれ狂いなさい。
คิดแล้วไม่ดีไม่ออกหวังดียังไง
行きます。はっはっへい。
ฉันดีตลอดชีวิตให้เธอ เธอวันเดียวมันเกิดอะไร เขาเสียมเธอฉันอยู่ฉันหลงงมงาย รักมากมายที่สุดก็พัง
神里流消滅。
มาหายไปตัวหนึ่ง โอเค ผิดชีวิต วิ
雪を前。
แว้น มา แว้นใหม่อีกรอบ จบ แม่งเอ้ย โอเคเรียบร้อยได้แล้ว
刀は技を。